ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแสงทองทุกๆคนนะครับ บ่ายวันนี้นะครับค่ำมือนี้กับพ่อในค่ำมาในดอกพี่น้อง นะครับ เป็นเวลาตอนนี้บ่ายสามโมงนะครับ พอดีเมื่อกี้ครับพี่น้องครับ มีรถส่งพัสดุเข้ามานะครับเพิ่นมาส่งของนี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ แต่ว่าพอสิหูอยู่ว่ามันคืออย่างนะครับ เพราะว่าข้างกล่องเขียนไว้เลยครับพี่น้อง Roland เอส พี ดี สามสิบ คำว่า Roland นะครับถ้านักดนตรีเห็นปุ๊บตรงหูแล้วว่ามันคือเครื่องดนตรี อุปกรณ์เครื่องดนตรีที่เกี่ยวกับเป็นเครื่องดนตรีไฟฟ้านะครับคำว่า Roland นะครับ หลักๆ Roland ก็คือจะมีคีย์บอร์ด แพดกลอง กลองไฟฟ้า แล้วก็อื่นๆ แต่ว่าที่เห็นๆนะครับ จะเป็นกลองไฟฟ้า แล้วก็คีย์บอร์ด sound module จะหลายนะครับ คือ อ่า Roland จะมาตรฐานที่สุดคือเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าของดนตรีมาตรฐานจริงๆ ต้องยอมรับเขานะครับ เอส พี ดี สามสิบ ก็คือเป็น pad นะครับ ตัวนี้ <coughs> อ่าจะเป็น อ่านว่าอะไรวะ รู้แต่อ่านว่าไอโอ๊กบอกโอโอต้า pad บอกหรือยังเนี่ยนะครับ อ่านะครับ นี่ แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเฮ้ยมีการ์ดด้วยอ่ะ การ์ดไอของทีละเปล่านะครับ ของคนมาส่งเนี่ยครับ จะเป็นอุปกรณ์อุปกรณ์อ่ะเครื่องดนตรี เป็น percussion นะครับ นี่เจ้าของเขาละอาจารย์ตั้มรถซุก
ครับ
คือได้ซื้อไหมกัน
เปล่าเลย เพื่อผลงานการแสดงที่ดี
อ๋อนั่นเห็นบ่ครับพี่น้องครับ จริงๆ อันเดิมอาจารย์ตั้มก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ดีด้วย พี่น้องเข้าใจบ่ว่าความที่เขาเป็นมืออาชีพขึ้นมากๆเนี่ย อย่างตั้มเนี่ย เขาก็เลยซื้ออุปกรณ์เสริมใหม่ก็คือซื้อ patch ใหม่นะครับ เป็น percussion ตัวใหม่ โทนอ่าเป็นรุ่นรุ่นที่ว่าออกมาโดนแล้วครับ เพียงแต่ว่าซื้อใหม่เพราะว่าอันเดิมมันจะเป็นโทนอีกแบบหนึ่งเสียงอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เป็นอีกโทนหนึ่งอีกเสียงหนึ่งคือกันนะครับเล่าเลยอยากพัฒนาเพราะว่าบางเพลงบางเพลงนะครับ บางเพลงใส่บ่คือกันเด้พี่น้องก็เลยต้องซื้อเพิ่มนะครับบางคน
เที่ยบางบางทีมันมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแบงค์เหมือนกันนะครับ
คำว่าแบงค์หมายถึงว่าเปลี่ยนแบงค์บ่แม่นเงินเด้พี่น้อง <laughs> บ่แม่นเปลี่ยนเงินเด้คำว่าแบงค์หรือหรือ part นี่ของของเครื่องศัพท์ดนตรีคำว่าแบงค์นี่คือเปลี่ยนหน้านะครับ เปลี่ยนหน้าที่ว่าเขา save scene ไว้หรือว่าเขาเฮ็ดไว้แล้วก็คือเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยนหน้ามันนะครับเออฮะเขาเรียกว่าเปลี่ยนแบงค์เพราะว่าบางบางแบงค์มันนี่ถ้ามันรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่ต่ำใส่มันไม่สามารถจูนได้ จูนหนังเสียงจูนให้หย่อนให้ตึงไม่ได้ มีแต่ sampling เสียบได้ แต่ตัวนี้สามารถตึงหน้าหย่อนหน้าตั้งหน้าได้นะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับตั้มก็เลยลงทุนจัดเลย
จัดเลย
โดยที่บ่กวนบอนะครับผมพี่น้องเป็นเงินส่วนตัวด้วย ซื้อเองจัดเองนักเลงพอการตั้มว่า
ถึงจะน้ำตาไหล
<laughs> ครับเป็นเงินอ่าสองหมื่นเท่าไหร่อาจารย์ตั้ม
สองหมื่นสี่พันบาทถ้วนครับ
สองหมื่นสี่พันบาทนะครับพี่น้องแพ็คตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน บาทก็คือเป็นการลงทุนของน้องตั้มเองนะครับเพื่อผลงานที่ดีที่จะออกสู่หน้าเวทีในวันที่เปิดวง
นั่นครับ
วันที่ยี่สิบห้าเบิ้งที่พี่น้อง
ย่างย่างย่างมาทันเปิดวงอยู่
ต้องทันสิโอ้ยแต่งไม่นานหรอกสามวัน สามวันก็เสร็จนะครับเพราะว่าน้องต้องแก้เพลงอีกนะครับอ่ามีเพลงรอบนี้ก็ ค่อนข้างจะมีเครื่องบางเครื่องที่ต้องได้ใส่รุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับคือ อ่าการทำงานบางทีมันก็ไม่มียากก็ไม่มีง่ายแต่ว่ามันก็ต้องมีการลงทุนด้วยการ support ด้วย นะครับมีตอนนี้เพิ่นกำลังสิแต่งเสียงเสียดายว่า เปิดเสียงให้พี่น้องได้ยินบ่ได้ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเสียงแบบใด ออกมาจังใดเสียดายนะครับพี่น้องอืม ถ้าสั่นพี่น้องสิได้ยินแล้วนี่โปร่งโป่งเป้งเลยนี่เออพี่น้องก็สิได้ยินแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวให้น้องตั้มเพิ่น set up เครื่องของเพิ่นซะก่อนนะครับพี่น้อง ว่าสิย่างออกไปหม่องอื่นต่อพี่น้องก็เลยบ่ได้ย่างซ้ำจารย์ตั้มอ่าตั้งตั้งแล้วยังไม่ประสบความความสำเร็จก็เลยต้องให้ปรมาจารย์ในด้านเวอร์ชัน
เราต้องต้องให้ มัน
<laughs> มาตั้ง เป็นได้ครับอาจารย์นะเวอร์ชันอันนี้เป็นเป็นเวอร์ชันสองมันบ่
ให้มัน ให้มันตรวจงานตัว
ตรวจซีรีส์ก่อน
ตัวซีดีก่อนมันบ่ตัวนี้เป็นเป็นรุ่นสองอาจารย์นะ ของของเจ้ารุ่นแรกมันบ่ เพื่อนน่าใช่
รุ่นเดียวกันไอ้
น่าจะ
เหรอ
น่าจะเดียวกันเลยล่ะ
รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
แกมันจะมีฟังก์ชันเสริมมาอีกอยู่เท่านั้นแหละ
มันน่าสิมีเพิ่มเพราะว่าไอ้ว่ามันต้องอัปเดตขึ้นมาเนี่ย
แต่ว่าราคาเก่าดิ
ใช่ไหม
นี่ครับ
เออ เนี่ยพี่น้องกำลังจูนนะครับจูนระบบไว้จานนะว่าตั้งให้จานต่ำซะก่อนเพราะว่า ผู้ผู้ใส่มาก่อนนี่สิเดี๋ยวหูว่าเขาไปหม่องใดระดับค่าเสียงอยู่ซ้ำใดตามที่มือมีเคยบอกไว้ว่าให้เอาซ้ำนี้เด้อ นะมันจะมีเกณฑ์ของมันนะครับบนว่า ตั้งตามใจฉันบ่แม่นนะครับพี่น้องคือ ผมกับน้องสิคุยกันตลอดว่าเอาเกณฑ์เอาความแห้งซ้ำนี่ความดังซ้ำนี่ประมาณนี้นะครับมันสิลงตัวกันเวลาเขาใส่งานจังซี่นะพี่น้อง อืม ตอนนี้จานนะกำลังตั้งเสียงโป้งชึ่งโป้งชึ่ง
จากตัวนี้มาตั้ม เอาจากแบงค์นี้มาไป
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเออ
ต่ำแล้วมักเสียงแบ่งที่หาไว้นั่น มันนั่นใส่แฟลชได้จุบมาเลิศบ่ได้บ่
บ่
แม่นบ่
นี่ก็มีหูเสียบอยู่นั่น
แต่เห็ดข่อยเห็ดบ่เป็น
มันก็สิบ่เสียบเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดลงซื่อบ่จ้า
ยังมันลึกซึ้งอยู่
ตัวนี้คือติด reverb ป่ะ
ใส่มาโดนแต่ว่าบ่ทันได้ลึกซึ้งว่าซั่นเอาออกก็ได้เด้อ reverb เพราะว่าทางหน้าอ้ายปล่อยให้อยู่แล้ว reverb นะ อืออ้ายปล่อยให้อยู่ข้างหน้านะ
ตัวนี้ติด reverb แบบไหนเนี่ย
บ่บ่ยากดอก อะไรคือโป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ลงโปงเปงโปงเปงโปงเปง อ้าวปรับปรับปรับเร็วๆดีเล่นวะแก้วเล่นวะ โพดโพบอกว่าปักเตียง
คิดยังไงคิดยังไง
อืมกำลังตั้งเสียง
เมียคือสุกรถ
ฮะ
เมีย
เออเออไปไปยางหัวจะใส่ก่อนจ้า
ยุ่นอู้อีก
พอจะแบก
สิบ แม่นครับหอยตะแบง
ขี่ขี่คนกลับบ้านนะพี่น้องคนขี่มอไซค์มาแบบนี้สิฮอดแล้วเหลืออีกประมาณสิบสิบสามโล
สิบกว่าโลเลยครับ
เนี่ยเหลือสิบกิโลแบบยางหัวพี่น้อง
สุกประมาณสามโลเลย
นี่แหละสาเหตุที่คำว่าเป็นยังคือได้ซื้อว่าตั้มรถสุก
มันสิเปลี่ยนแล้วไหวมัน
ฮะ
ตั้มตั้มสุกรถจะบอกกัน
ตั้มสุกรถว่ะโอ้จัดตั้มสุกรถนะครับ ยางหัวพี่น้องสีฮอดกับบ่ฮอด
แต่นาย
ดีนะเจ้าบ่ได้แบกของหลาย
แม่นครับ
ว่าซั่นนี่เว้ย
เอาจากเรื่องนี้เรื่องเดียวกันบ่
แม่น
ตั้มสุกรถนะครับเปลี่ยนฉายาอาจารย์ตั้มมา จากตั้มรถสุกนี่สุกรถแทนแล้วเออแต่ขั้นแบบซึมๆเนี่ยขอสิเปลี่ยนชื่อให้เราอีกอีกตั้มนึงเนี่ยมันเป็นตั้มนี่
อีกแล้ว
<laughs> เออ เอาฝ้าตั้งจ้านฝ้าตั้ง มันสิได้มวนอัปเดตบ้านบอสนะครับตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วพี่น้องแผ่นพื้นโครงสร้างด้านบนเสร็จหมดแล้วนะครับตอนนี้เสร็จแล้ว บันไดเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง คือ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างคักแล้วนะครับพี่น้องคือตอนนี้คือ ชัดเจน โครงสร้างด้านบนแผ่นพื้นหรือว่าคานเนี่ยคือเทเทเสร็จเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้คือนี่พี่น้องครับ บันไดกำลังสิก่อตัวคานข้างบนเทพื้นปูพื้นเรียบร้อยนะครับพี่น้องนั่นปูพื้นเสร็จแล้วนะครับ ปูพื้นเรียบร้อยผมบ่ทันอยากกล้าย่างเข้าไปย่านตกที่หัว <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูอย่างอื่นด้วยนะครับในรอบๆบ้านเราทำอะไรบ้างเนาะพี่น้องครับแล้วก็หลังบ้านนะครับพี่น้อง หลังบ้านก็จะมีตอนนี้ก็เริ่มเฮ็ด <coughs> มองชิวๆนะครับพี่น้องที่นั่งเล่นชิวๆนะครับนี่นะครับ ผมมานั่งแล้วครับมือก่อนนี่จนสอดแจ้งกับผู้ใหญ่บ้าน ครับนี่ เป็นที่นั่งชิวๆบอกเลยบรรยากาศเด็กๆมากนี่ โคตรดีอะพี่น้องนี่ อ่า บ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นอิหยังกันแน่แต่ว่าที่เนี่ย เป็นร้านชิวๆนั่งชิวอะไรประมาณนี้ ตอนนี้คือคุณโครงสร้างเรียบร้อยปูพื้นเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ อ่ายังไม่สามารถสามารถเดินเข้าไปได้เดี๋ยวมันกีดขวางอ่าสร้างเพิ่นนะครับเดี๋ยวถ่ายผมประมาณซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะแดนเซอร์กำลังซ้อมนะครับ น้องๆแดนเซอร์ซ้อมอยู่ข้างในนี่นะครับ กำลังโซเลกันอยู่ตอนนี้นะครับว่าสิเอาจังใดแน่นะครับ กำลังโซเล่กันอยู่นะครับ ตรงนี้เคยเป็นหมองตั้งไว้ที่พี่น้องเห็นป่ะครับตอนนี้โล่งหน้าออฟฟิศเราคือโล่งเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เวทีเขาเอาออกไป อ่าบ้านสวนของ ผู้จัดการยุ่ยแล้วนะครับตอนนี้ตรงนี้ก็คือโล่ง โล่งโจ้งไปหมดอะไรประมาณนี้นะครับคือ โล่งมากและมากด้วยนะครับอืม ตรงนี้จะโล่ง ฟังทางหุ่นก็เริ่มเฮ็ดโกดังเพื่อเก็บของของบอสอีกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศของบ้านเฮามื้อนี้ก็ได้เนาะร่วมครับพี่น้องของมื้อนี้นะครับก็หลายคนก็ถามว่าอยากเห็นบรรยากาศรอบบ้านโดยรวมของบ้านแสงทองฟินแลนด์เฮานะครับก็สิประมาณนี้ครับมื้อนี้จักหน่อยก็สิออกไปซ้อมอยู่เวทีอยู่บ้านสวนของเอ่อหัวหน้ายุ้ยนะครับ แต่ตอนนี้ก็สิกลับมานั่งอนุมัติงานต่อนะครับก็คือเหลืออนุมัติอยู่ไม่เยอะแล้วนะครับ ผู้ใดว่าในฝ้าวของกลุ่มนะพี่น้องเด้อฝ่าๆนะครับ เด้อใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มรอบที่สามสิบห้านี้เป็นมือเปิดวงนะครับ ผมพี่น้องครับ แบบจวดจาดนะครับ พี่น้องเอาโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้เอาไว้ใช้มีสักก่อนเนาะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดงานต่อครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางเพจ YouTube Facebook นะครับ โอเค คลิปนี้ไว้ซ้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ ขอบคุณครับ